ถ้าปลดหนี้แล้วจะมีเงินปัญหาทุกอย่างเคลียร์ครับ ไอ้ที่ไปนั่งเล่าให้ท่านฟังทุกนั่นทุกนี่เดือดร้อนนั่นนี่ไม่ต้องเล่าหรอกครับ บอกว่ามาวันนี้มาเจอหลวงพ่อแล้วให้ปลดหนี้ให้รวยแค่นี้แหละ
อันนี้ก็คือการเขียนนะครับ เขียนตามที่ไวยาวัจกรวัดบอกนะครับ ว่าเราต้องการอะไรก็จะเขียนใส่ซองเลยนะครับ โดย ถ่ายได้ใช่ไหมครับ
ถ่ายได้ค่ะไม่เป็นไร
ครับ
ถ่ายเลยค่ะ
ถ่ายนะครับ นี่นะครับ ตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับโอ้ครับ เดี๋ยวนะผมขออ่านขอให้ชนะคดีด้วยเถิดสาธุสาธุถวาย 2,000 บาท ร่วมถวายกฐิน ขอให้ขายที่ได้ไร่ละ 800,000 บาท ข้างล่างนี่เขียนอะไรด้วยเถิด
มีอยู่100 ไร่
ที่ อยู่ที่ไหนไวยาวัจกรวัดนะครับคุยอะไรกับ
อาจารย์วันนี้ ก็ขอต้อนรับทุกท่านทุกคน
ญาติธรรมที่เดินทางมา
ท่านมาด้วยความ
ร่วมทำบุญ
ตั้งใจศรัทธาแล้วก็ตั้งใจสองอย่างที่จะนำทุกอย่างมาได้นะครับเมื่อเช้าผมได้เดินคุยมีเพชรบูรณ์มานะครับเมื่อวานนี้มีเพชรบูรณ์มีระนองระยองมาครับ ไกลก็มาครับมาด้วยความตั้งใจทีนี้ ถ้าทุกท่านมาด้วยความตั้งใจนะครับก็อยากจะให้สิ่งดีๆได้กลับไปนะครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า เวลาที่เปิดคิวจองคิวนะครับคนจะเยอะจะยาวนะครับที่ผ่านมาก็เป็นช่วงวันที่ 23 ที่ผ่านมานะครับมีคนมาประมาณ 3,000 คนนะครับรถนี่ยาวคิวถึงนู่นเลยครับ ก็ พอดีช่วงนี้ก็เลยต้องหยุดไว้ก่อนครับเพราะว่าที่หยุดที่นี้ทำไมต้องหยุดนะครับเพราะว่า มีเสียงแจ้งมานะครับเชียงใหม่เชียงรายลำปางลำพูนน่านแพร่นะครับระยองจันทบุรีชลบุรี นะครับหาดใหญ่สงขลาสุราษฎร์ธานีตรังเขาบอกว่าบ้านเขาอยู่ไกลทำไมเขาไม่มีโอกาสได้เข้ามาพบท่านบ้างมาทีไรก็เต็มเต็มตลอด ทำแบบนี้ก็คนที่อยู่ใกล้ๆก็มาก่อนเสมอทีนี้เราก็เลยจะจัดระบบใหม่ครับระบบให้ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงได้ จองคิวได้แล้วก็อีกอันนึงก็คือเวลามานะครับคนอยู่ที่หาดใหญ่เนี่ยมา 4-5 วันครับ 4-5 วันนี้ต้องมานอนต้องมาค้างคืนต้องมีค่าใช้จ่ายค่าอยู่ค่ากินนะครับเวลา นะครับก็เยอะนะทีนี้เราจะทำเป็นระบบถ้าเข้าไปจองเสร็จแล้วก็ถึงเวลาคิวท่านก็มา สมมติว่าวันพรุ่งนี้คิวท่านท่านก็ขับรถมาเลยครับ พอได้พูดคุยกับหลวงพ่อเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะครับ คนที่อยู่จังหวัดไกลๆภาคเหนือภาคใต้เนี่ยมันใช้เวลา2วันแต่ก่อนใช้เวลา5วันก็เหลือเวลาแค่2วัน อันนี้กำลังปรับปรุงเร่งทำทั้งลานจอดทั้งห้องสาธารณูปโภคต่างๆครับห้องน้ำไว้รองรับญาติโยมที่จะต้องมานะครับ วัดป่าอรุณธรรมเป็นวัดป่ากรรมฐานนะครับเล็กๆนะครับเราไม่ได้คาดคิดว่า เขาเรียกว่าศรัทธานะครับเป็นมหาชนนะครับที่มาจากทุกทิศทั่วทางที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ แต่พระอาจารย์ท่านก็ต้อนรับด้วยความ ตั้งใจด้วยความดีๆเต็มที่แล้วท่านก็สงเคราะห์ทุกคนที่มานะครับ มีหลายคนหลายท่านจะถามว่า ค่าเท่าไหร่ค่าดำเนินการค่าอะไรอยู่วัดป่าอรุณไม่มีค่านะครับไม่มีค่าอะไรนะครับมีแต่ความตั้งใจแล้วก็สงเคราะห์ ค่าก็คือความตั้งใจคือสิ่งที่จะต้องทำทำมากทำน้อยก็ได้นะครับไม่ทำก็ไม่เป็นไรครับ พระอาจารย์ท่านบอกว่าคนเราเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญต้องบุญสัมพันธ์ที่จะมาเจอกันนะครับ มีครอบครัวน่ารักครอบครัวหนึ่งคือเมื่อเช้าเนี่ยครับลูกชายเขาบอกว่าเขาอยากมาเขาก็ขับรถพาครอบครัวมาเลย มาจากเพชรบูรณ์ครับก็เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มาแล้วก็อยากจะให้ท่านได้รับสิ่งดีๆกลับไปนะครับผมแนะนำอีกอันนึงนะครับว่าอันนี้สำคัญนะครับอันนี้สำคัญ นะครับ สิ่งที่ท่านจะมอบให้ถวายหลวงพ่อนะครับท่านเขียนรายละเอียดลงไปเลยครับชื่อนามสกุลอะไรต่างๆก็แล้วแต่ท่านมีเรื่องอะไรยังไงแบบไหนจะขอพรท่านเขียนไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตอนถวายเสร็จแล้วนะครับตอนเสร็จทุกอย่างนะครับลูกศิษย์จะนำปัจจัยออกซองเนี่ยท่านอาจารย์จะให้นำไปถวายท่านตอนกลางคืนท่านจะนำขึ้นกุฏินะครับท่านเวลาท่านทำกรรมฐานนะครับท่านภาวนาท่านสวดมนต์นะครับ ท่านก็ ให้ลูกศิษย์ทุกท่านทุกคนนะครับ อันนี้คือเคล็ดลับเลยครับอันนี้เขียนลงไปให้ละเอียดครับเขียนลงไปทั้งหมดทั้งมวลสิ่งที่คุณอยากจะขออยากจะได้อะไรต่างๆแล้วแต่เป็นความเชื่อเป็นศรัทธานะครับ ได้ครับไม่มีปัญหาครับเขียนลงไปเลยครับ ครับ บุคคลที่มาจะมีอยู่สองส่วนนะครับมาด้วยศรัทธาเจอครั้งแรกอันที่หนึ่งอันที่สองแบบ สำเร็จแล้วได้แล้วครับดีใจมากวีซ่าผ่านแล้วเจ๊ก่อนที่เอามาให้หลวงพ่อนะครับขายที่ได้แล้วอย่างนี้ครับทุกอย่างดีขึ้นแล้วจริงๆหลวงพ่อท่านให้กำลังใจนะครับท่านให้กำลังใจให้สิ่งดีๆนะครับ ท่านไม่ได้บอกว่าท่านเลี้ยงพิเศษหรืออะไรนะครับแต่ว่าท่านให้กำลังใจท่านเวลาเขาทุกข์มาเราก็ให้กำลังใจเขาประมาณนี้นะครับก็ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะครับขอขอบพระคุณมากแล้วก็ขอให้วันนี้มีแต่สิ่งดีๆกลับไปนะครับคำอวยพรที่ท่านพูดไว้คือให้ปลดหนี้ให้ได้เป็นเศรษฐีทุกคนแล้วเนาะสาธุครับ
นี่ครับ เฮียหมูนะครับไวยาวัจกรวัดป่าอรุณธรรมนะครับ ก็ได้กล่าวทักทายกับ ญาติธรรมที่เดินทางมาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับ นี่ครับ ดูครับ
อันนี้ผมก็ต้อง
ทุกคน
ผม ถ้าปลดหนี้แล้วมันมีเงินปัญหาทุกอย่างเคลียร์ครับ ไอ้ที่ไปนั่งเล่าให้ท่านฟังทุกนั่นทุกนี่เดือดร้อนนั่นนี่ไม่ต้องเล่าหรอก บอกว่ามาวันนี้มาเจอหลวงพ่อแล้วให้ปลดหนี้ให้รวยแค่นั้นแหละ อย่างนี้เลยนี่เลยที่เลย ไม่ต้อง
เขียนไปเลยครับปลดหนี้ <laughs> ไม่มีหนี้ใช่ไหม โอ้ <laughs> ครับ ไม่มีหนี้
แต่ขอให้ขายที่ได้ละ800,000
โอ้ครับผม อันนี้ก็คือการเขียนนะครับ เขียนตามที่ไวยาวัจกรวัดบอกนะครับ ว่าเราต้องการอะไรก็จะเขียนใส่ซองเลยนะครับ โดย ถ่ายได้ใช่ไหมครับ
ถ่ายได้ค่ะไม่เป็นไร
ครับ
ถ่ายเลยค่ะ
นี่ถ่ายได้ครับ นี่นะครับ ตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ครับ เดี๋ยวนะผมขออ่านขอให้ชนะคดีด้วยเถิดสาธุสาธุถวาย 2,000 บาท ร่วมถวายกฐิน ขอให้ขายที่ได้ไร่ละ 800,000 บาท ข้างล่างนี่เขียนอะไรด้วยเธอ
มีอยู่100 ไร่
ที่ อยู่ที่ไหนครับ
อยู่บ้านคำมอนทองตำบลสามขาค่ะ
อ๋อคำพลทองสามขา
อำเภอกุชินาราย
เอาใกล้ๆบ้านผมอยู่หน้าขาม
อันย้วนย้วย
อยู่ทางใด
นครปฐมค่ะแต่ว่าบ้านเกิดอยู่ บ้านคำมอนทองพอดีมีคน อันนี้แล้ว
ติดถนนใหญ่เลยเป็นบ่ครับซีเลนบ่
เลยซีเล่นไปประมาณจัก800 เมตรค่ะ
โอ้ครับ
ตอนนี้มีคนมาถามซื้ออยู่ไร่ละ400,000
ครับ
แต่อยู่หม่องนี้มีประมาณ100 ไร่อะ
100 ไร่มีโฉนดมีหยังเรียบร้อยเบิด
เรียบร้อยเบิดค่ะ
โอ้ครับ ให้ผมไปรีวิวให้บ่
บ่ค่ะ
<laughs>
บ่ค่ะ ใจจริงอะอยากเก็บไว้แต่แบบว่ามันมีคนมาเสนอแล้วก็เลยว่าคันเทียบได้ก็คือมันก็เกินไปจังซี้แหมแต่แบบว่า
อ๋อ อ๋อครับ
บอกเนี่ยที่ว่าบ่อยากขายแต่ว่าคันที่มีผู้ดวงที่เพิ่น
อ๋อ ถ้าได้ราคา
ค่ะถ้าเป็นอันนั้นก็สิเป็นแบบว่า
อืม
ก็บ่เป็นหยังสิแหมก็สิตัดใจจังซี้แหม
อืมครับเอาถ้างั้นฝากเบอร์โทรได้บ่
บ่ได้ค่ะ
บ่ได้เลยก็คือใครอยากมานี่ก็มาหาได้จังไดครับ
ค่ะ อ่า
เอาถ้าเฮาขายขอเฮาจะขายทีจังซี่ไหมครับ ก็คือจะขายให้แต่คนรู้จักหรือว่าชาวบ้านไปจังซั่นบ่ครับ
เอาจังซั่นก็ได้ค่ะ
อืม
0819886328ค่ะ
เบอร์โทรอะไรนะครับ
0819886328ค่ะ
ติดต่อ
คุณบุญญดารัตนวรรณีค่ะ
คุณ บุญญาดา
รัตนวรรณีค่ะ
รัตนวณีนะ
จะสั้นก็ได้ค่ะ
อ๋อเจสัน
ค่ะ
อ๋อครับ เจสันเอาเนาะ เจสันเอาบ้านคำพลทองตำบลสามขา อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่แถวนั้นจะสวยเนาะครับ สวยบรรยากาศดีมากเลย ครับอยู่ใกล้ถนนสี่เลน สี่เลนแถวเส้นกาฬสินธุ์มุกดาหารเนาะยังดูไม่หมดเลยว่าเขียนอะไรต่อ
ได้ซ้ำนี่ได้บ่
โอ้ได้ซ้ำนี้ก็ได้ครับ ครับขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ถ่ายเป็นตัวอย่างนะครับผมนี่เจสันดูหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขอิ่มบุญมากเลยครับเนี่ยคนมีบุญแบบนี้แหละดีครับสาธุครับ นี่ครับอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ รอ ถวายภัตตาหารเช้าถวายสังฆทาน รอหลวงพ่อขึ้นมาบนศาลานะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ